ลูกชายคนนี้คุณธาราที่ส่งเรื่องราวมาเปิดเผยนะคะเตือนกันเกี่ยวกับอาการป่วยของคุณแม่
ครับ
ซึ่งแต่เดิมอาจจะป่วยไม่ได้มากอะไรถ้าไปหาหมอรักษาต่อเนื่องก็คงจะดีแต่ปรากฏว่าล่าสุดนี้เนื่องจากคุณแม่ไปดื่มน้ำสมุนไพรเถื่อนที่ผสมสเตียรอยด์แบบโดสสูงๆเลยอะ
อื้อฮือ
ดื่มไปแล้วปุ๊บอาการมันจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วแต่หลังจากนั้น
อา
อาการของคุณแม่หนักหนาถึงขั้นตอนนี้ระบุได้แล้วนะคะว่าหัวกระดูกสะโพกตายจากการขาดเลือดจากตอนแรกแค่เจ็บเข่า
โอ้โฮจากการดื่มน้ำสมุนไพรเถื่อนแบบเนี้ย
12 ขวด 1 ลัง
โอ้โฮน่ากลัวมาก
อันนี้ในภาพเนี่ยค่ะเป็นภาพตอนเดือนมีนาคมที่ตำรวจปคบนะคะร่วมกับอย.ไปทลายโรงงานผลิตน้ำสมุนไพรเถื่อนผสมสเตียรอยด์ซึ่งดื่มแล้วมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพแน่ๆเขาจะโฆษณาเอาไว้ว่าบรรเทาอาการอักเสบลดปวดเมื่อยแต่ถ้าดื่มต่อเนื่องมันเป็นพิษนะคะกระดูกพรุนนะสมดุลน้ำในร่างกายเปลี่ยนตัวจะอ้วนขึ้นนะคะแล้วในที่สุดก็คือร่างกายค่ะมันพังพินาศทางเพจ
โอ้โฮ
Facebook Drama Addict เขาก็เลยบอกว่ามีลูกชายของคุณป้าคนหนึ่งเขาเล่าเรื่องราวให้ฟังเนี่ยนะคะส่งรูปมาให้ดูด้วยว่า
ครับ
คุณแม่ตอนนี้อยู่ในภาวะ หัวกระดูกสะโพกตายจากการขาดเลือดซึ่งเป็นผลข้างเคียงจากการดื่มน้ำสมุนไพรเถื่อนนี้นะคะ คือ ภาพเนี่ยที่ทางลูกชายส่งมาให้คุณแม่นะนอกจากภาพบนเตียงเนี่ยยังมีภาพ
อืม
CT สแกนช่วงกระดูกสะโพกของคุณป้าด้วยถ้าเป็นคุณหมอคงจะดูออกนะเพราะว่าทางเพจ
นี่
Drama Addict เขาบอกว่าโอ้โหกระดูกสะโพกพังพินาศ
ครับ
คือเป็นผลข้างเคียงจากการดื่มน้ำสมุนไพรเถื่อนนี้ทีนี้น้องเนยณัฐชนิดทีมข่าวของเราก็เลยวิดีโอคอลไปขอสัมภาษณ์คุณธาราพร้อมมูลลูกชายของคุณป้าที่ดื่มเข้าไปจนกระทั่งมีอาการหนักหนาอย่างนี้นะคะก็บอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดที่ระนองเดิมมีอาการเจ็บเข่าอยู่ตลอดแม่ค้าในตลาดก็เลยแนะนำยาสมุนไพรให้กินเพราะตัวเองบอกว่าดื่มแล้วดีคุณแม่ก็เชื่อนะคะ
ครับ
สั่งมาดื่ม แล้วก็มันมีตรารับรองของอย.ซึ่งคงจะปลอม
อืม
นะคะ ก็เห็นมีตราอย.ก็เลยนึกว่าผ่านการตรวจสอบแล้ว
ก็เชื่อใจในระดับหนึ่ง
ใช่
มั่นใจ
ดื่มสั่งซื้อมาเมื่อปลายเดือนมกราคมนี้เองกินไปได้อาทิตย์เดียวอาการเจ็บเข่าดีขึ้น
อืม
สัปดาห์ที่2ก็คือยิ่งดีเข้าไปอีกพอดื่มขวดแรกหมดปุ๊บคุณแม่ก็เลยบอกคุณธาราบอกว่าสั่งให้อีกได้ไหมนะคะเนี่ยดูซิปัจจุบันนี้ คือ
โอ้โฮ
พอแม่บอกให้สั่งเห็นแม่กินแล้วดีความเป็นลูกชายเนาะรักแม่เนาะก็เลยสั่งให้นะคะสั่งซื้ออีก1ลัง12ขวดให้แม่กินต่อเนื่องเลยแล้วตัวคุณธารากับคุณพ่อก็ลองกินด้วยแต่ว่าคุณพ่อคุณลูกดื่มแล้วไม่ได้รู้สึกอะไร
ครับ
มีแต่คุณแม่ที่ดื่มแล้วดี ตัวคุณธารากับคุณพ่อเนี่ยลองดื่มไปนิดเดียวแล้วก็เลิกมีแต่คุณแม่เนี่ยค่ะที่ดื่มต่อเนื่องมา
อื้อฮือนี่นะฮะอะพอคุณพ่อแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยเลิกดื่มใช่ไหมครับแต่คุณแม่ก็อย่างที่คุณตาลเรียนไปตอนต้นนะฮะว่าพอมีอย.เนี่ยคุณแม่ก็มั่นใจแหละว่าอุ๊ยมันดื่มแล้วมันดีดื่มต่อฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอผ่านเดือนแรก เขาสังเกตบอกว่ารู้สึกว่าคุณแม่เนี่ยอ้วนขึ้น
อืม
อ้วนเร็วมากครับก็เข้าใจว่าอ่ะคือกินยาสมุนไพรเนี่ยมันอาจจะเจริญอาหารแม่ก็กินได้เยอะฮะ
อา ค่ะ
แต่ทีนี้คุณแม่ทานตลอดเข้าสู่เดือนที่2ทีนี้เริ่มมีอาการแล้วฮะเริ่มเจ็บตามข้อต่อต่างๆหัวเข่าข้อศอกสะโพกเอวกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ค่ะ
เริ่มจะไม่ค่อยมีแรงแล้วนะครับแล้วก็เดินไม่ค่อยจะไหว ร่างกายคุณแม่อ้วนขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่คุณแม่ก็ยังไม่หยุดทานยาสมุนไพรตัวนี้เพราะคิดว่ายามันมีใบอนุญาตยังไงก็ไม่มีโทษต่อร่างกายหรอก
อืม
2 เดือนกว่าๆฮะทานไป 7-8 ขวดจนกระทั่ง 24 มีนาคมที่ผ่านมา ฝั่งลูกบอกว่าผมไปเห็นข่าวในโซเชียลมีเดียบอกว่าตำรวจบุกทลายโกดังผลิตยาสมุนไพรยี่ห้อหนึ่งที่มีสารสเตียรอยด์ปนเปื้อนในตัวยาเยอะมากพอไปดูภาพเอ้าขวดเดียวกับที่แม่ดื่ม
ค่ะ ที่บ้านมีเป็นลัง
แม่กินไป 7-8 ขวด
อื้อฮือ
ช็อกเลยฮะพาแม่ไปโรงพยาบาลทันทีหมอตรวจออกมาปรากฏว่าแม่ป่วยเป็นโรคหัวกระดูกสะโพกตายจากการขาดเลือดงงเลยฮะผมก็ไม่เคยได้ยินนะคุณตาลโรคนี้แต่ผลข้างเคียงคุณหมอยืนยันว่ามาจากการรับสารสเตียรอยด์
เออ ค่ะ
เยอะเกินไปฮะทำให้ปัจจุบันนี้คุณแม่เดินไม่ได้นะฮะต้องผ่าตัดเปลี่ยนหัวกระดูกสะโพกตอนนี้นอนแล้วก็ลุกขึ้นนั่ง
ค่ะ
แล้วก็อย่างในภาพคลิปที่วันนี้ผู้สื่อข่าวเราได้มานะฮะก็คือคุณแม่ต้องใช้เครื่องช่วยพยุง
อืม
walker ในการเดิน โอ้ยนี่แหละฮะคุณผู้ชมฟังเสียงลูกชายเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
แล้วก็แม่ครับผม
แล้วก็ผมสังเกตอาการว่า แม่นี่เป็นคนที่ว่าตอนนั้นคือค่อนข้างจะผอมนะครับ แล้วก็พอกินมาเรื่อยๆก็เริ่มอ้วนเริ่มอ้วน อ้วนมาเรื่อยๆ แต่ด้วยความคิดว่าด้วยความเชื่อที่ว่ายาสมุนไพรกินแล้วทำให้กินข้าวได้ นะครับทำให้กินข้าวได้ แล้วก็ดังนั้นการอ้วนของแม่คือเรื่องปกติ
อืม
นะครับ คือเหมือนว่าแม่ดูดีขึ้นมา แต่ ผลทางร่างกายของแม่คือแทนที่ว่าแม่เดินกระเพกกระเพกนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยก่อนกินยาแม่เดินกระเพกกระเพกกลายเป็นว่าแม่เดินไม่ได้เลย และยืนก็ยังไม่ได้ผมคิดว่ามันคงไม่เกี่ยวข้องกับยาตัวนี้เพราะว่ายาสมุนไพรมันก็ไม่มีโทษอะไร คิดว่าแม่อาจจะไปแพ้อะไรจากที่อื่นหรือไปกินอะไรที่ผิดมาหรือแพ้อาหารอย่างอื่นแทน
นี่โอ้โห
เออ โอ้ดูสิ
เนี่ย ปัจจุบันคุณแม่
จากคนที่เดิมแค่เพียงแค่เจ็บเข่าแต่ก็ยังลุกนั่งไปทำมาหากินค้าขายได้นะคะปัจจุบันนี้คุณแม่คุณธาราเนี่ยอายุ60ปีคุณนงลักษณ์พร้อมมูล
ครับ
ร้องไห้เลยนะคะตอนที่คุยกับผู้สื่อข่าวเราบอกว่าดูกรณีคุณแม่เป็นตัวอย่างนะอย่าไปหลงเชื่อไปกินอะไรอย่างนี้ง่ายๆคือตัวคุณแม่เองเนี่ยสภาพร่างกายปัจจุบันเดินไม่ได้ทำอะไรก็ไม่สะดวกสภาพจิตใจย่ำแย่มากจริงๆ
นี่นะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะฮะเตือนหลายท่านเวลาจะเลือกดื่มอะไรเนี่ยบางที
ค่ะ
มันดูแต่ฉลากอย่างเดียวไม่ได้
อืม
เนาะ